หลวงพ่อดีเนาะ พระเทพวิสุทธาจารย์ เป็นเรื่องของหลวงพ่อวัดหนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อลือชากันว่า ท่านเป็นพระที่มีแต่ความสุข ไม่เคยมีความทุกข์ วันหนึ่ง โยมนิมนต์ท่านไปเทศน์ที่บ้าน บอกท่านว่าจะมารับแต่เช้า หลวงพ่อก็นั่งรอจนสาย โยมก็ไม่มาสักที หลวงพ่อก็ว่า ไม่มาก็ดีเหมือนกันเนาะ เราฉันข้าวเราดีกว่าเนาะ ฉันข้าวได้ไม่กี่คำ โยมก็มารับพอดี กราบกรานขอโทษที่มาช้า เหตุเพราะว่ารถเสีย หลวงพ่อวางช้อน ก็ดีเนาะ ไปฉันที่งานก็ได้เนาะ นั่งรถไปได้สักพัก เครื่องรถก็ดับลง คนขับรถบอกว่า รถเสียครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่า เออ ดีเนาะ ได้หยุดพักชมวิวเนาะ คนขับซ่อมรถได้สักพัก ก็ออกปากขอให้หลวงพ่อ ช่วยเข็นรถ ความจริงหลวงพ่อก็แก่ชรา ข้าวก็ฉันได้ไม่กี่คำ แต่ท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า โอ้ ดีเนาะ ได้ออกกำลังกายดีเนาะ แล้วก็ขมีขมันออกแรงช่วยเข็น จนรถวิ่งไปถึงบ้านงาน เวลาเลยเที่ยง หมดเวลาฉันอาหารไปแล้ว เป็นอันว่า หลวงพ่ออดข้าว อดน้ำ เจ้าภาพก็ร้อนใจ อะไรอะไรก็เลยเวลามานาน ก็เลยนิมนต์ท่านขึ้นเทศน์ทันที หลวงพ่อก็พูดว่า เออ ดีเนาะ มาถึงได้ก็ทำงานเลยเนาะ หลวงพ่อว่าแล้วก็ขึ้นธรรมาสน์เทศน์จนจบ มีคนชงกาแฟถวาย แต่เผลอตักเกลือใส่แทนน้ำตาล หลวงพ่อจิบกาแฟไปนิดนึง แล้วก็บอกโยมว่า โอ้ ดีเนาะ ดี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  แล้วก็วางไว้ ธรรมเนียมของหลวงพ่อที่ขลังขลัง เวลาท่านฉันอะไร ลูกศิษย์ก็อยากจะได้บ้าง ว่ากันว่าเป็นสิริมงคล ดีนักแล เรียงหน้ารอกันเป็นแถว ลูกศิษย์คนแรกดื่มกาแฟ ก็พ่นพรวดออกมา โอ้ยเค็มปีเลยหลวงพ่อฉันก็ไปได้ยังไงเนี่ย หลวงพ่อพูดว่า ก็ดีเนาะ ฉันกาแฟหวานๆมานานแล้ว ฉันเค็มๆมั่งก็ดีเหมือนกัน ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกลมแรงน้ำท่วมหรือคนด่า หลวงพ่อท่านมองในแง่ดีให้ได้หมด มีลูกศิษย์ใกล้ชิดคนหนึ่งไปทำความผิดมา ถูกจับ ไปติดคุก ท่านก็ว่าก็ดีเนาะ มันจะได้ศึกษาชีวิต หลวงพ่อดีเนาะเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อที่ใครๆก็รู้จัก ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาและมีผู้เคารพนับถือ มีเรื่องเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมี และการประพฤติปฏิบัติตนของหลวงพ่อ และเนื่องจากหลวงพ่อดี มีผู้เคารพนับถือมาก จึงมีผู้มาถวายจตุปัจจัยข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าแก่ท่านมากมาย ในกุฏิของหลวงพ่อดี จึงมีข้าวของเงินทองที่เตะตาล่อใจโจร ให้อยากลองของมากมาย แต่ดูเหมือนว่า หลวงพ่อท่านไม่ค่อยจะสนใจวัตถุรอบกายของท่านแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อดีก็ถูกโจรที่ชอบปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ มามากมาย ถือปืนบุกเข้าประชิดตัวหลวงพ่อ บนกุฏิพร้อมทั้งประกาศว่า นี่คือการปล้น อย่าได้ขัดขืนนะหลวงพ่อ หลวงพ่อดียิ้มกับโจรด้วยอารมณ์ดี และไม่มีอาการสะทกสะท้าน ท่านกล่าวกับโจรอย่างนิ่มนวลว่า ปล้นก็ดีเนาะ โจรชักแปลกใจในคำพูดและท่าทีของหลวงพ่อ โจรถามว่า ถูกปล้น ทำไมว่าดีล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่า ทำไมจะไม่ดีล่ะ ก็ข้าต้องทนทุกข์ทรมาน เฝ้าไอ้สมบัติบ้าๆเนี่ยตั้งนานแล้ว เอ็งเอาไปเสียให้หมดข้าจะได้ไม่ต้องเฝ้ามันอีก แต่โจรก็ขู่อีกว่า ไม่ใช่ปล้นอย่างเดียวนะฉันต้องฆ่าหลวงพ่อด้วยเพื่อปิดปากเจ้าทรัพย์ หลวงพ่อดีก็ตอบเหมือนเดิม ข้าก็ดีเนาะ โจรแปลกใจจึงถามว่า ถูกฆ่ามันจะดีได้อย่างไรล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบว่า ข้ามันก็แก่แล้ว ตายเสียได้ก็ดี จะได้ไม่ทุกข์ร้อนอะไร โจรรู้สึกอ่อนใจ เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ฉันไม่ฆ่าหรอกหลวงพ่อ หลวงพ่อก็พูดเหมือนเคยว่า ไม่ฆ่าก็ดีเนาะ โจรก็ถามอีกว่า ทำไมฆ่าก็ดี ไม่ฆ่าก็ดีอีกล่ะ หลวงพ่อ บอกว่า การฆ่ามันก็เป็นบาป เองจะต้องชดใช้เวรทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่างน้อยตำรวจเขาจะต้องตามจับเองเข้าคุกเข้าตาราง หรือไม่ก็ถูกฆ่าตาย ตายแล้วก็จะต้องตกนรกอีก โจรเลยเปลี่ยนใจ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ปล้นหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อดีก็ตอบอีกว่า ไม่ปล้นก็ดีเนาะ ในที่สุด โจรคนนั้นก็สำนึกบาป เข้ามอบตัวกับตำรวจ เมื่อพ้นโทษออกมา ก็ขอให้หลวงพ่อดีบวชให้ และบำเพ็ญศีลภาวนาตลอดมา ส่วนหลวงพ่อดีมีคนให้ฉายาท่านว่า หลวงพ่อดีเนาะ หลวงพ่อมองโลกในแง่ดี ไม่เคยจับผิดใคร ไม่เคยว่าใคร เจอปัญหาอะไรอะไรก็พูดคำว่า ดีเนาะ จนกระทั่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เป็นพระเทพวิสุทธาจารย์ สาธุอุทานธรรมวาที ซึ่งแปลว่า ดีเนาะ ผู้มีวาจาไพเราะดีที่สุด หลวงปู่ดีเนาะหรือพระเทพวิสุทธาจารย์ สาธุอุทานธรรมวาที เป็นเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาส ตั้งแต่พ.ศ. 2451 จนกระทั่งพ.ศ. 2513 จึงได้ถึงแก่มรณภาพลง ตรงกับวันที่ 10 มีนาคม 2513 ขึ้น 4 ค่ำ เดือน 4 ปีระกา เวลา 9:10 น.ด้วยโรคชรา รวมอายุท่านหลวงปู่ได้ 98 ปี เป็นเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาส เป็นเวลา 63 ปี พรรษาได้ 76 พรรษา หลวงพ่อดีเนาะ